สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำขนมมันสำปะหลังไส้กล้วยห่อใบตองขนมมีรสชาติหวานมันกลิ่นหอมเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนำมันสำปะหลังมาล้างเปลือกให้สะอาดครับล้างคราบดินออกให้หมดมันสำปะหลังที่ใช้ในวันนี้เป็นพันห้านาทีนะครับพอล้างดินออกหมดแล้วก็ให้เราปอกเปลือกวันนี้แจ็คใช้ทั้งหมดครึ่งกิโลกรัม มันสำปะหลังนะครับถ้าของใครหัวใหญ่เนี่ยตรงนี้เขาจะมีแกนนะครับแล้วก็แข็งมากๆให้เอาออกด้วยตรงไส้กลางนะครับให้ผ่าครึ่ง แล้วก็เอาไส้กลางออกด้วยแข็งครับทานไม่ได้ หลังจากที่ล้างเสร็จนะครับแจ็คก็นำมาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ นี่ครับ เวลานำไปปั่นเนี่ยจะได้ปั่นง่ายถ้าใครไม่มีที่ขูดที่สไลด์แบบนี้นะครับก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนี่ครับแจ็คสไลด์แบบนี้ นำมาใส่ลงไปในเครื่องปั่นครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปสองร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ปั่นได้เลยครับ พอปั่นเสร็จแล้วก็นำมาเทเตรียมผสมน้ำตาลครับ ส่วนผสมง่ายๆ ไม่ยากครับขนมอันนี้ ใส่น้ำตาลทรายลงไปสองร้อยยี่สิบกรัมครับ เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แป้งมันสำปะหลังครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นำไปห่อแล้วนึ่งได้เลย วันนี้ใช้ใบตองนะครับห่อง่ายๆใบตองก็ประมาณฝ่ามือแบบนี้นะครับ ปริมาณก็ดูให้เหมาะสมกับใบตองที่เราใช้ครับ วันนี้แจ็คใส่กล้วยด้วยนะ นี่ ใส่กล้วยลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็ห่อได้เลย พับขึ้นมาง่ายๆ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว และแจ็คก็ห่อหมดแล้วนะครับให้เรานำไปนึ่ง แจ็คได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะครับนึ่งไฟแรงได้เลย ปิดฝานึ่งเป็นเวลาสามสิบนาทีครับ ครบเวลาสามสิบนาทีปิดแก๊สได้เลยครับ โอ้ ยกลงไปพักให้เย็นตัว ขนมเย็นตัวลงแล้วครับมาแกะชิมกันได้เลย นี่ มีไส้กล้วยอยู่ข้างในด้วย สวยมาก นี่ครับ วาย ขนมมันมันก็จะเหนอะๆแบบนี้นะครับจะเหนียวๆหน่อย นี่ครับ สีสันสวยงาม น่าทานมากๆลองพับแบบนี้ นี่ ขนมมันสำปะหลังไส้กล้วย สวยมาก ชิมครับ อือหือ เหนียวนุ่ม อร่อย อืม เคี้ยวก็จะหนึบหนึบ อร่อยมาก อืม <laughs> ทางบ้านลองเอาสูตรไปทำตามกันดูนะครับอร่อยมากๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ